สวัสดีครับ มิตรรัก Saxophone ครับ อยู่กันใน อี พี ที่สองครับ ต่อเนื่องจาก อี พี ที่หนึ่งนะครับ เรายังอยู่กับเจ้า Boss วี อี ยี่สิบ ครับ ตัวนี้นะครับ เอฟเฟกต์เสียงร้องนะครับ ใช้กับ Saxophone ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปลง detail เกี่ยวกับเรื่องการตั้ง อี คิว นะครับ หรือว่าถึงเสียงเอฟเฟกต์นะครับ หรือว่าไซส์เสียงต่างๆนะครับ ประมาณคร่าวๆนะครับที่ผมใช้อยู่เนาะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างไปครับ
เดี๋ยวเรามาดูที่ผม set up ไว้นะครับ อันนี้ผมเลือกที่ user ที่ หกสิบสอง นะครับ ตั้งชื่อว่า acoustic นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าผมตั้งเอฟเฟกต์ Saxophone ไว้ประมาณไหนนะครับ เพื่อนๆจะตั้งตามผมเลยก็ได้นะครับ หรือว่า จะ เพิ่มลดนะครับ ตามความต้องการของทุกท่านได้เลยนะครับ ไปที่เมนูเลยนะครับ Set up นะครับ Mic Send นะครับ ไซส์ของ การรับเสียงไมค์นะครับ ตั้งไว้ที่ ห้าสิบ นะครับ มันจะไล่ระดับตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง หนึ่งร้อย นะครับ ผมตั้งไว้ที่ ห้าสิบ นะครับ Phantom Power นะครับ ในส่วนของท่านที่ใช้ไมค์ ที่ต้องเปิดไฟ Phantom นะครับ ไฟเจ้าไฟ สี่สิบแปด ไฟเลี้ยงนะครับ ก็ต้อง on ไว้นะครับ ส่วนผมนะครับใช้ไมค์ที่เป็นไมค์ dynamic อยู่นะครับ ก็ off ไว้นะครับ Output ครับ ตั้งเป็นสเตอริโอครับ Low Cut off ไว้นะครับ Loop Type นะครับ ตั้งไว้ที่ Perform นะครับ ส่วน Contrast นะครับ Contrast อันนี้คือความสว่างของเจ้าตัว เจ้าตัวหน้า หน้า หน้าจอประมวลผลของเอฟเฟกต์นะครับ เราจะตั้งให้มัน มีแสงสว่างหน่อยก็ได้ครับ เพื่อใช้ในสถานที่ที่แบบมืดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตั้งไว้ที่ แปด ก็ได้ครับ โอเค ในส่วนของ เมนู Setup นะครับ ก็ Setup แรกก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปอันที่สองครับ Dynamic ครับ เรา on ไว้นะครับ ในตัว Dynamic นะครับ กด on ไว้เลย ครับ Depth อยู่ที่ สี่สิบ ครับ Exchange ครับ อยู่ที่ ห้า ครับ ตั้งไว้ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เพื่อนๆสามารถไปบวกลบ ได้เลยนะครับ ตามความต้องการ เดี๋ยวผมจะ ทดสอบให้ฟังนะครับ ว่า ว่า setup ประมาณนี้แล้วเสียงมันได้ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบกับเจ้าโซปราโนนะครับ ต่อไปครับไปที่ Pitch Correct Pitch Correct นะครับ คล้ายๆเจ้าตัว Auto Tune นะครับ แต่ว่าในส่วนของ Effect วี อี ยี่สิบ นี้นะครับ ตัว Pitch Correct นี้มันถ้าเราใช้นะครับ เราจะออกเสียงออกค่อนข้างจะ robot นิดนึงนะครับ ผมว่าแนะนำใช้กับเสียงร้องน่าจะดีกว่านะครับ ในส่วนของแซกโซโฟนก็ ผมมองว่ายังไม่จำเป็นนะครับ เราข้ามตรงนี้ไปได้เลยครับ นี่นะครับ แล้วก็มา อยู่ในส่วนที่จำเป็นจริงๆนะครับ Tone Effect ก็คือเจ้าตัว อี คิว นะครับ เดี๋ยวไปย่านลึกของเขานะครับ on ไว้เลยครับ Type ตั้งไว้ที่ Preamp นะครับ มีให้เลือกเยอะแยะนะครับ Distortion Radio หรือว่าอย่างอื่นนะครับ ไปที่ Preamp นะครับ ตั้งไว้ที่ Preamp อันต่อมา Gain ครับ ตั้งไว้ที่บวกสามครับ จะมากน้อยยังไงก็ ตามสะดวกเลยนะครับ ในส่วนของเบสครับ เบสผมตั้งไว้บวกเจ็ดนะครับ อาจจะเยอะนิดหนึ่ง เพราะว่าแซกโซโฟนมี ความเป็นเป็น ความเสียงสูงนะครับ เสียงแหลมๆอาจจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ เราต้องช่วยหน่อยนะครับ ก็เลยตั้งเบสให้มันเยอะๆไว้นะครับ Middle นะครับ ลบเจ็ดนะครับ Middle Effect นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ Treble นะครับ ลบเจ็ดเลยครับ ประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ สามารถไปบวกลบได้นะครับ ตาม ความต้องการใช้งานของ นักแซกโซโฟนได้เลยนะครับ แล้วแต่คุณเลยนะฮะ อ่ะ ต่อมาไปที่ Double and Harmony นะครับ เจ้าตัวนี้ก็สำคัญ เหมือนกันครับ ตอนนี้ที่ตั้ง off ไว้นะครับ เพราะว่าผมใช้ตัวบังคับจากตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเรากดอย่างนี้มันจะเป็น on เห็นไหมครับ เรา off ไปก่อนนะครับ อ่า ต่อไปไปที่ Delay นะครับ Delay on ไว้นะครับ Time นะครับ ช่วงเวลาของการ Delay นะครับ เราตั้งไว้สักประมาณ สามร้อยสิบ นะครับ ไม่ให้มันถี่หรือว่ามันห่างจนเกินไปนะครับ Feedback Feedback ตั้งไว้ที่ สี่สิบ ครับ Delay Level นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่อะไรนะครับ ว่าจะชอบประมาณไหน ถ้าเกิดอยากให้มัน เสียง Delay ของคุณนั้น ค่อนข้างแรง ค่อนข้างเสียงดังๆตามเสียงตามนะครับ ให้มันดังๆหน่อย แล้วก็ตั้ง เลเวลประมาณ ตั้งไว้กลางๆครับ ประมาณ ห้าสิบ นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ไปที่ Reverb ครับ On ไว้นะครับ ใช้ Try นะครับ ใช้ Room นะครับ หรือว่า จริงๆแนะนำที่เป็น Room เนี่ยเพราะว่ามันจะค่อนข้าง ให้ Sound Effect ของเราเนี่ยไม่ไม่ไม่กว้างหรือว่าแคบจนเกินไปนะครับ จริงๆมีให้เลือกมีให้เลือกนะครับนะ Ambient นะครับ Room นะครับนะ Hall หนึ่งนะครับ Hall สองนะครับ นะครับหรือว่า Beta นะครับ แนะนำไว้ใช้ที่ Room นะครับกำลังดีนะครับ ส่วนไซส์เราบวกสิบไว้เลยนะครับ เราให้ ขนาดเสียงของเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับขนาดเสียงของ Reverb ตัวนี้นะครับค่อนข้าง ใหญ่นิดนึงนะครับถ้าเล็กเกินไปเลยเลยนะจะฟังแล้วมันแทงหูไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวสิบถึง หรือว่าเราจะลดลงมาหน่อยก็ได้นะครับนะ ซึ่งเดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูนะครับมีตั้งแต่ศูนย์นะครับจนถึงสิบเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ผมตั้งมาที่สิบนะฮะอาจจะลดลงหน่อยเหลือสักประมาณแปดนะครับ ต่อไปไปที่ เลเวลนะครับเลเวลก็อย่างที่บอกนะครับอยากให้มีเสียงดังขึ้นขึ้นขึ้นนะตั้งไว้ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ เนี่ยครับกำลังดีเลยนะครับแซกโซโฟนนะครับใช้ได้ทั้ง อัลโต้แล้วก็โซปราโนนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของ Reverb นะครับต่อไปที่ Harmony Delay เอ้ย ขออภัยครับ Harmony นะครับ Pedal นะฮะ นะครับ อันนี้เราอยู่ที่ว่าเราจะตั้งให้มันเป็น ตั้งให้เจ้าตัว Harmony เนี่ยใช้งานประมาณไหนนะครับอาจจะต้อง ลง detail อาจจะไม่ละเอียดตรงนี้ยังยังศึกษามาไม่ดีนะครับบอกเพื่อนๆไปอาจจะงงๆกันได้นะครับ <laughs> ต่อไปครับ ไปที่ Master Master ก็ทำหน้าที่ควบคุมความดังของเอฟเฟกต์ทั้งหมดเลยนะครับ Master Level นะครับอันนี้ผมตั้งมาที่เจ็ดสิบหกนะครับ ประมาณเจ็ดสิบห้าก็พอนะฮะ อันนี้ จากการใช้งานจริงนะครับ ที่จะแนะนำก็คือเจ้าตัว Master นี้นะครับจะช่วยเราในใน ตอนเราใช้เอฟเฟกต์ครั้งแรกนะครับเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราเปิดเอฟเฟกต์ออกไปแล้ว ทำยังไงเหมือนเอฟเฟกต์เรามันไม่ออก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 ลำโพงเลยหรือว่ายังไงนะครับอันนี้อยากให้เพื่อนๆมา ดูตรงนี้นิดนึงนะครับตรง Master Level นะครับบางทีเราอาจจะตั้งไว้ต่ำเกินไปนะเราอาจจะตั้งไม่น้อยเกินไปสามสิบ สี่สิบนะครับตอนเอฟเฟกต์มันให้มานะฮะ เราอาจจะต้องมาขยายนะฮะเพิ่มขึ้นเพิ่มเลเวลขึ้นนิดนึงนะฮะในส่วนของ Master นะครับ ต่อไปครับ อ่า Name นะครับ เราจะตั้งชื่อ ตามความต้องการของเรานะครับถ้าเราจะตั้งชื่อนะครับเรากดซ้ายตรงนี้นะฮะปึ๊บ เห็นไหมครับ แล้วมันจะมี เจ้าไฟกระพริบกระพริบอยู่ข้างล่างนะฮะ เห็นไหมครับ จะมีปุ่มกระพริบกระพริบอยู่ข้างล่างนะฮะ เนี่ย แล้วให้เราหมุนหมุนตามตัวอักษรได้เลยนะครับ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ มีทั้งอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะฮะง่ายๆ <laughs> เพียงแต่มีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เลยนะครับ แล้วเราจะตั้งนะฮะอันนี้ผมตั้งไว้เป็นอะคูสติกนะครับ ใช้กับวงอะคูสติก อันนี้นะครับ โอเค ต่อไป เมนู อันนี้คือ การลบนะครับ แล้วก็ เราจะจำลองเอฟเฟกต์ก็ต้องไปอีกอันหนึ่งโอเค Cursive นะครับ เราตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ ก็คร่าวๆนะครับ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียด detail มากๆนะครับ แต่ว่าให้ดู ที่ผมตั้งค่าไว้ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมา ลองกันว่า ตั้งค่าไว้ประมาณนี้นะครับ เสียงออกมาจะได้ประมาณไหนนะครับ ผ่านเจ้า โซปราโนนะครับ นี่เลยนะครับ อ้อโอเค เดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือ การต่อเข้า ต่อ line in out นะครับ เดี๋ยวมันจะประมาณนี้นะครับ ต่อ line in out ของผมนะครับ นี่เลยนะครับ ในส่วนอันนี้ก็เป็นส่วนของไมค์นะครับ wireless นะครับ นี่ก็คือมาจากมิกเซอร์นะครับ แล้วก็เข้านี้เลยนะครับ เข้า L mono ไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับว่า จะได้ประมาณไหนนะครับ นี่คือเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราฟังลอง ฟังที่เจ้า Harmony บ้างนะครับ กดมาที่ปุ่มนี้เลยนะครับ ครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับนะฮะในการตั้ง เอฟเฟกต์สำหรับใช้กับ Saxophone นะครับผมนะฮะอันนี้อันนี้เป็นส่วนที่ผมตั้งไว้นะครับ ส่วนพี่ๆหรือว่าน้องๆท่านใดนะครับนะหรือว่าเพื่อนๆนะครับจะไปปรับใช้นะครับในส่วนตรงไหนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับสำคัญที่สุดของ การตั้งเอฟเฟกต์นะฮะอยู่ที่ภาค อี คิว เลยนะครับ ภาค อี คิว ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับโทน เอส เอฟ เอ็กซ์ นะครับนะฮะก็ มาลอง เปลี่ยน gain ดูนะครับ ถ้าแรงเกินไปนะครับ หรือว่าถ้ามันแหลมเกินไปนะครับ ก็ลองเปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับ ในส่วนของภาค delay นะครับ ก็ต้องสัมพันธ์กันกับเจ้าตัว Reverb เช่นเดียวกันนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรา ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ ฟังกันนะครับ ว่ามีเทคนิคตรงไหนนะครับสำหรับเจ้าเอฟเฟกต์ตัวนี้อีกนะครับผมนะฮะคลิปนี้ผ่านเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ